ค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะ นี้นะคะ หมอกลงหนามากแล้วก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เนี่ยค่ะ ฝนตกไม่เยอะนะคะ แต่เช้านี้หมอกลงหนามากเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านนอกคอกนาของเรานะคะ ความสวยงาม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเช้า บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ หมอกลงหนามากนะคะ ความสวยงามสดชื่น ยามเช้าเลยนะคะเพื่อนๆ หลังฝนตกมีหมอกลงหนามากเลยค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ ชมคลิป ฝนตกเมื่อคืนนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านนอกคอกนาของเรานะคะ ความสวยงาม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเช้านี้นะคะ หมอกลงหนามากแล้วก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเลยค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะ ดูบรรยากาศเช้านี้นะคะ เพื่อนๆ หมอกหนามากเลยค่ะ หลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนตกนะคะ เช้านี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยจ้านะคะ บรรยากาศ เมื่อคืน หลังฝนตกมีหมอกลงหนามากเลยค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าที่บ้านนอกคอกนาของเรานะคะ ความสวยงาม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเช้า ประมาณนี้เลยจ้านะคะ บรรยากาศ เมื่อคืนนี้นะคะ หมอกลงหนามากแล้วก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ ค่ะ นะคะท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะ ประมาณนี้เลยจ้านะคะ บรรยากาศ เมื่อคืนค่ะ นะคะท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะชมคลิปดูบรรยากาศเช้านี้นะคะเพื่อนๆหมอกหนามากเลยค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนตกนะคะ เช้านี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆบรรยากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆนะคะหลัง ประมาณนี้เลยจ้านะคะ บรรยากาศ เมื่อคืนค่ะ นะคะท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ ฝนตกไม่เยอะนะคะแต่เช้านี้หมอกลง หนามากเลยค่ะ ฝนตกไม่เยอะนะคะแต่เช้านี้หมอกลง หนามากเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยจ้านะคะ บรรยากาศ เมื่อคืน หลังฝนตกมีหมอกลงหนามากเลยค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะ นี้นะคะ หมอกลงหนามากแล้วก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเลยค่ะ นะคะท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะหมอกลงหนามากนะคะ ความสวยงามสดชื่น ยามเช้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าที่บ้านนอกคอกนาของเรานะคะ ความสวยงาม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเช้าดูบรรยากาศเช้านี้นะคะเพื่อนๆหมอกหนามากเลยค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนตกนะคะ เช้านี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยฝนตกเมื่อคืนนี้ เนี่ยค่ะ ความสดชื่น ยามเช้านะคะ ขอบคุณนะคะที่รับนะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆนะคะหลังค่ะ นะคะท้องฟ้าก็น่าจะมีฝนอีกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้าของเรา ดูนะคะฝนตกไม่เยอะนะคะแต่เช้านี้หมอกลง หนามากเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ นี้นะคะ หมอกลงหนามากแล้วก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆชมคลิป บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ หมอกลงหนามากนะคะ ความสวยงามสดชื่น ยามเช้าเลยนะคะเพื่อนๆ หลังฝนตกมีหมอกลงหนามากเลยค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆนะคะดูบรรยากาศเช้านี้นะคะ เพื่อนๆหมอกหนามากเลยค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนตกนะคะ เช้านี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เลย บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติ บ้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าที่บ้านนอกคอกนาของเรานะคะ ความสวยงาม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเช้านะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นจริง